สวัสดีค่ะ ชื่ออุ๊บอิ๊บค่ะ ศิลปกรรมศาสตร์รุ่นที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เป็นนายกสโมสรคณะศิลปกรรมศาสตร์คนปัจจุบันค่ะ สำหรับกิจกรรมในมหาลัยแล้วก็ของคณะนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าส่วนใหญ่เลยจะประสบปัญหา เช่นรับน้องหรือว่ากิจกรรมห้องเชียร์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ ไม่รู้ว่าประเพณีแต่ดั้งแต่เดิมมันเป็นยังไง รุ่นพี่เก่าๆที่ที่ให้ข้อมูลมาก็จะเป็นรุ่นใกล้เคียงกันนะคะ ก็จะเป็นประเพณีคล้ายๆกันค่ะ ค่ะ ก็อยากอยากมีที่ปรึกษาค่ะ เป็นรุ่นพี่ รุ่นแรกๆ หรือว่ารุ่นที่เรียกว่าบุกเบิกกิจกรรมต่างๆนานาที่เราทำสืบทอดมาจนปัจจุบันนี้ค่ะ เพราะว่าบางครั้งน้องๆอาจจะทำอะไรผิดพลาดไป ซึ่งเราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคือ ผิดหรือว่าเป็นประเพณีที่เราบิดเบือนไปหรือเปล่าอะค่ะ ถ้ามีพี่ๆพี่ๆคอยให้คำแนะนำเราก็จะได้พัฒนาหรือว่าดำรงกิจกรรมนั้นให้ดีให้แข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ สมาคมศิษย์เก่าของคณะศิลปกรรมของเรานะคะ หนูคิดว่าน่าจะเป็นศูนย์รวมข้อมูลหรือว่าศูนย์รวมรุ่นพี่ที่ดีเลย รุ่นน้องก็ได้รู้จักรุ่นพี่อยากรู้ทิศทางแนวทางการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นงานกิจกรรมในมหาลัยหรือว่างานการงานในอนาคตก็ได้ค่ะ คิดว่าพี่ๆก็คงมีไฟกันทุกทุกท่านนะคะ แล้วก็รักน้องๆค่ะ ก็อยากจะเชิญพี่ๆนะคะ ลงสมัครนายกสมาคมศิษย์เก่านะคะ น้องๆก็อยากเห็นมากๆเลย แล้วก็เป็นความหวังของน้องๆนะคะ ที่จะช่วยให้เชิดชูคณะให้แข็งแกร่งมากขึ้น แล้วก็กิจกรรมต่างๆ จะได้แข็งแกร่ง แล้วก็ได้รับความร่วมมือมากขึ้นนะคะ
สถาบันสถาบันหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีความหมายแค่การศึกษาเล่าเรียนของคนที่อยู่ในสถาบันนั้นเพียงชั่วระยะเวลาของการศึกษา แต่ว่าสำคัญตั้งแต่ก่อนที่จะมาเข้า เมื่อมาเรียนแล้วจบไปแล้ว ต้องมีอะไร สมาคมนิสิตเก่านะครับหรือสมาคมนักเรียนเก่าจึงมีความสำคัญมาก เพราะว่าสมาคมเนี่ยจะเป็นหนึ่งองค์กรที่มาดูแลแล้วก็พัฒนาคณะหรือสถาบันนั้น ดูแลคนที่อยู่ที่เรียนอยู่จบแล้วไปทำอะไร สามารถสร้างประโยชน์ให้กับสังคม แล้วก็กลับมาสร้างประโยชน์ให้กับสถาบันนั้น ได้จริงๆเนี่ยผมว่าตอนนี้ มันถึงเวลาแล้วนะครับที่คณะศิลปกรรมของเราเนี่ยจะต้องมีสมาคมนิสิตเก่า และสำคัญที่สุดนะครับสมาคมนิสิตเก่าต้องมีนายกสมาคม เพราะนี่คือจุดศูนย์รวมและศูนย์กลางของการบัญชาการการทำประโยชน์ ผมเชื่อว่าทุกคนยังมีไฟอยู่นะครับอยากให้ไฟดวงนั้นลุกขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วตบเท้าเข้ามาช่วยคณะของเรานะครับ มาสมัครเป็นนายกสมาคมหรือมาเป็นหนึ่งแนวร่วมที่จะทำให้คณะของเราก้าวเดินต่อไปข้างหน้า รับใช้ สังคม และรับใช้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอย่างเต็มภาคภูมิครับแล้ว พบกันวันที่หนึ่งมีนาสองห้าห้าหกครับ
อีกไม่กี่ปีหนูก็จะจบและกลายเป็นศิษย์เก่า หนูก็อยากจะให้มีสมาคมที่เป็นที่รองรับหรือว่าเป็นศูนย์รวมของนิสิตที่จะกลายเป็นศิษย์เก่าต่อไป ผู้ที่จะมาเป็นนายกคือความหวังของว่าที่ศิษย์เก่าอย่างพวกหนูค่ะ
ทุกๆสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนมีที่มาแล้วก็ที่ไป ความสำเร็จหรือความ เจริญเนี่ยไม่ได้มาจาก สิ่งที่ไม่มีรากเหง้าผมกล้าพูดได้ว่าจุดเริ่มต้นในชีวิตของผม ส่วนใหญ่ที่สุดมาจาก ที่นี่คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเริ่มต้นที่นี่ครับ และเชื่อว่ามันต้อง มันต้องเป็นจุดเริ่มต้นของใครๆอีกหลายคน คงจะดีไม่น้อยถ้าพวกเราได้กลับเข้ามา สร้างจุดเริ่มต้นของน้องๆ ให้เติบโตแล้วก็ยิ่งใหญ่ในอนาคต ผมเชื่ออย่างนั้น